ครับก็สวัสดีทุกท่านอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับผมในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงในเรื่องของการแปลงข้อความอย่างไรไม่ให้เพี้ยนครับซึ่งผมได้ทำเป็น step ไว้ประมาณ หก step ให้ทุกท่านได้รับชมร่วมกันนะครับซึ่ง step แต่ละ step นั้นทำอย่างไรเดี๋ยวผมจะอธิบายท่านฟังแต่ละขั้นตอนถ้าท่านพร้อมแล้วไปรับชมพร้อมกันครับ step แรกเป็นการเตรียมไฟล์ PDF ของเรานะครับให้พวกเราเตรียมไฟล์ของเราแต่ละท่านไว้เรียบร้อยอย่างเช่นในตัวอย่างนี้ผมได้เตรียมไฟล์ PDF ผมซึ่งเป็นระเบียบกระทรวงศึกษาธิการว่าด้วยการไว้ผมของนักเรียนนะครับเป็นที่เรียบร้อย ผมจะทำการแปลงไฟล์นี้ให้สามารถเอาข้อความที่อยู่ในนี้มาใช้งานได้อย่างไรไม่เพี้ยนนะครับซึ่งก็เข้าสู่ step ที่สองครับเมื่อผมได้เตรียมไฟล์เมื่อสักครู่ไว้ที่เป็นที่เรียบร้อยผมก็ทำการเปิดเว็บไซต์ทำการแปลงไฟล์ในที่นี้เราจะทำการแปลงจากไฟล์ PDF ของเราที่เรามีให้เป็นรูปภาพหรืออยู่ในรูปแบบของ JPEG ไฟล์ก่อนนะครับซึ่งเว็บไซต์ที่ผมใช้ในการแปลงก็คือ พี ดี เอฟ แคนดี้ ดอท คอม นะครับซึ่งก็จะเป็นหน้าจอเว็บประมาณนี้ครับให้เราเลือกว่าเราจะแปลงในรูปแบบไหนในที่นี้ผมก็จะเลือกไปที่แปลงจาก PDF เป็น JPEG ไฟล์นะครับเป็น PDF to เจ พี จี ผมก็คลิกหนึ่งครั้งเข้าไปนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วระบบจะให้เราทำการ add ไฟล์เข้าไปในระบบซึ่งผมก็จะคลิกที่ add ไฟล์จุดนี้นะครับคลิกเข้าไปในที่นี้ผมก็จะไปเลือกไฟล์ที่ผมได้เตรียมไว้นั่นก็คือระเบียบทรงผมตรงนี้นะครับผมคลิกหนึ่งครั้งที่ระเบียบทรงผมแล้วคลิกที่คำว่า Open จุดนี้นะครับเข้าไปรอสักครู่หนึ่งโปรแกรมจะถามว่าคุณต้องการให้แปลงความละเอียดเท่าไหร่นะครับผมก็เลือกที่ High Quality ตรงนี้นะครับเสร็จแล้วผมก็คลิกที่ Convert PDF กดหนึ่งครั้งที่ Convert PDF รอสักครู่หนึ่งระบบจะทำการแปลงไฟล์ให้เรานะครับเป็นหน้าจอประมาณนี้ช้าเร็วแล้วแต่เครื่องแล้วก็ความเร็วอินเทอร์เน็ตด้วยส่วนหนึ่งนะครับอ่ารอสักครู่หนึ่งระบบกำลังทำการ convert นะครับ PDF to JPEG file เรียบร้อยเสร็จแล้วให้เราคลิกที่ปุ่มดาวน์โหลดไฟล์ตรงนี้ซึ่งจะทำการดาวน์โหลดเป็นไฟล์ WinZip ให้เรานะครับผมก็ทำการดาวน์โหลดลงไปในเครื่องผมเมื่อดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วโปรแกรมก็จะขึ้นมาให้เราเห็นแบบนี้นะครับผมจะทำการแยกสองไฟล์นี้เก็บลงในเครื่องเราก่อนซึ่งจะเป็นไปตาม step ที่สามนะครับก็คือดาวน์โหลดไฟล์ที่เราได้เก็บลงในเครื่องเรานะครับผมจะทำการแยกไฟล์นี้ลงไปในเครื่องของผมนะครับกดลงไปแล้วก็คลิกที่แยกไฟล์ผมได้เตรียมโฟลเดอร์ไว้สำหรับจัดเก็บนั่นคือเอาโฟลเดอร์นี้แล้วกันนะครับเลขศูนย์ก็กดที่ปุ่มโอเคนะครับคลิกที่ใช่เสร็จแล้วผมกลับมาดูในเครื่องของผมนะครับผมก็จะเห็นมีไฟล์สองไฟล์ที่เป็น เจ พี จี ไฟล์ขึ้นมาคือทรงผมแบบนี้นะครับต่อไปเราจะเข้าสู่ step ที่สี่ของเรานั่นคือทำการแยกไฟล์นะครับไว้ลงในเครื่องของเรา step ที่ห้าของเราก็คือทำการอัปโหลดไฟล์ไปเก็บในตัว Google Drive นะครับที่เราได้เตรียมไว้ในส่วนตรงนี้นะครับส่วนตรงนี้นะครับ step ที่ห้าในส่วนตรงนี้ผมก็ทำการคลิก นะครับเพื่อทำการอัปโหลดไฟล์ ซึ่งผมได้เตรียมโฟลเดอร์ดังกล่าวไว้เป็นที่เรียบร้อย วิธีการก็คือผมทำการ select สองไฟล์นี้เลยนะครับ อย่างง่าย แล้วก็คลิกลากคุมนะครับ แล้วก็ดึงหรือ select หรือ drag mouse ไปปล่อยในโฟลเดอร์ Google Drive ที่ผมได้เตรียมไว้ให้เป็นตัวอย่างในครั้งนี้นะครับอ่าเสร็จเรียบเรียบร้อยแล้วนะครับ อัปโหลดเสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์สองรายการ ผมกลับมาดู step ต่อไปของผมก็คือ ให้ทุกท่านเปิดไฟล์รูปภาพที่ท่านอัปโหลดเมื่อสักครู่นี้นะครับ โดยใช้โปรแกรมที่ชื่อว่า Google Doc หรือ app ที่ชื่อ Google Doc นะครับ ซึ่งจะทำอย่างไรผมก็คลิกขวานะครับทุกท่าน แล้วก็คลิกไปที่เปิดด้วยนะครับ จุดนี้ แล้วเลื่อนเมาส์มาที่คำว่า Google เอกสาร ผมทำการเปิด Google เอกสารขึ้นมาหนึ่งครั้งนะครับ แบบนี้นะครับ สักครู่หนึ่ง ระบบก็จะทำการแปลงข้อความให้เราเห็นนะครับ รอสักครู่หนึ่ง หลักๆเลยที่เราเห็นก็คือแต่ละรูปภาพก็จะมีหน้าแรกก็คือไฟล์เดิมของเขาคือรูปภาพที่เราทำการแปลง เสร็จแล้วเลื่อนลงมาด้านล่าง เราก็จะเห็นข้อความที่เขาทำการแปลงจากรูปภาพนี้ออกมาเป็นข้อความให้เรา ซึ่งท่านก็สามารถที่จะทำการ select นะครับ แล้วหรือเลือกเมาส์คุมทั้งหมดนะครับ คลิกขวาทำการคัดลอกหรือ copy เพื่อไปตกแต่งเอกสารได้อย่างสะดวกสบาย โดยที่ข้อความไม่มีผิดเพี้ยนแต่ประการใดนะครับ แต่แม้ว่าจะแม่นยำแค่ไหนก็ให้ท่านได้ตรวจเช็คอีกครั้งหนึ่งก่อนที่เราจะนำไปเผยแพร่ในจุดต่างๆนะครับ แต่เท่าที่ลองทดสอบแล้วก็ข้อความครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียงแค่เราทำการไปตกแต่งหรือจัด format ใหม่ แค่นั้นเองก็สามารถทำได้ เป็นไงครับ วิธีการง่ายๆในการแปลงข้อความผ่านรูปแบบ หก step ที่ผมได้นำเรียนท่านนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์กับท่านไม่มากก็น้อย หก step ในการแปลงข้อความตัวอักษรอย่างไรไม่เพี้ยนให้ท่านได้นำไปใช้ในการประยุกต์ใช้งานในการดำเนินงานของท่านในแต่ละวันนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับสำหรับคลิปนี้ลาท่านไปก่อน เจอกันในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ